สวัสดีทุกท่านนะครับผม ช่วงนี้ก็ น้ำน้ำท่วมนะครับเพื่อนๆน้ำท่วมหลายพื้นที่ใน ประเทศไทยของเรานะครับผมก็ ขอส่งกำลังใจนะครับผม ไปถึงผู้ที่ประสบ อุทกภัยนะครับผมตามพื้นที่ต่างๆนะครับผมตอนนี้ก็วันนี้ก็เหมือนเดิมครับผม นายเทิงพระเครื่อง ยังอยู่ที่วัดหนองตะแก้วนะครับผมยังอยู่ที่วัดหนองตะแก้วเหมือนเดิม เพราะว่าผมจะ นำ ข้อมูล การจัดสร้างหรือวัตถุมงคลคือว่าอยากจะให้รู้ว่าที่วัดหนองตะแก้วไม่ใช่ เอาเงี้ยไม่ได้มีแค่สมเด็จสมอเก้าที่ดังๆแล้วก็เพื่อนๆเช่าหาบูชากันอยู่ทุกวันนี้นะครับยังมีเหรียญรุ่นแรกรุ่นสองรุ่นสามรุ่นสี่ผมก็จะนำเสนอให้ครบนะครับผม อี พี นี้ก็ อี พี ที่สิบหกอ่าตั้งคือว่าตั้งแต่ อี พี ที่ สิบห้านะครับผมสิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบน่าจะครบถึงอ่า อี พี ที่ยี่สิบนี้จะเป็นอ่า วัตถุมงคลที่วัดหนองตะแก้วได้จัดสร้างนะครับผมเพื่อนๆจะได้ไปเจอหรือว่า ได้รู้ได้ข้อมูลตรงนี้เราจะได้เผื่อวันข้างหน้าเราไปเจอเราจะได้เช่าหาบูชามานะครับเพื่อนๆจะได้แบบว่าเออ เออรุ่นนี้วัดหนองตะแก้วดูจากเพจนายเทิงว่าเครื่องมันจะได้เป็นประโยชน์นะครับ เพราะว่าผมก็อยากจะนำเสนอจะได้มีข้อมูลจะได้รู้ว่าปีนี้ สร้างเท่าไหร่เกจิที่ไหนปลุกเสกแล้วก็ จำนวนการสร้างกี่เนื้อกี่พิมพ์นะครับผมก็วันนี้ก็เป็นเหรียญกลมรุ่นสองนะครับผมปีห้าสี่ก็รับชมเลยครับเพื่อนๆรับชมได้เลยครับรับชมพร้อมกันเลยครับเพื่อนๆ อ่านี่นะครับเพื่อนๆ ก็ขอบคุณนะครับเพื่อนๆใครที่เข้ามาก็ทักทายได้เลยครับวันนี้ก็จะมาบอก ตำหนิพิมพ์ทรงหรือว่าเวลาที่ว่าเราไปเจอนะครับผมก็เอาแบบ อ่าไปกันเลยนะครับผมวันนี้ ส่วน รายละเอียดบางทีผมอาจจะบอกไม่หมดนะครับผมอาจจะบอกเอาแค่แบบพื้นฐานนะเพื่อนๆ เอาแค่บอกเอาแค่พื้นฐานนะ พื้นฐานแล้วก็เพื่อนๆจะได้ ไปเช่าหาหรือว่าไปเจอมาไปเจอ อ่าตามแผงตามบ้านหรือว่าตามญาติหรือว่าบางท่านอาจจะมีอาจจะมีอยู่แล้วก็นำมาเนี่ยนำมาดู มาเทียบ กับการไลฟ์สดของผมสาระครับผมสาระครับผมวันนี้ ส่วนมากก็จะนำสาระดีๆการสร้างการปลุกเสกเนี่ยครับผม อ่า เพื่อนๆดูดูไว้ก่อนนะนี่นี่คือ เหรียญอ่าเหรียญกลม หลังหนุมานนะครับผมเหรียญกลมหลังหนุมาน ที่หลายๆคน ไม่ทราบว่าที่วัดหนองตะแก้วก็มีเหรียญรุ่นนี้ออกหรือเปล่าผมขอ กล่าวคำว่ามีครับผมมีนะครับผมแล้วพิธีการปลุกเสกก็โอ้โหเดี๋ยวผมจะมานำเสนอนะครับผม เอาเป็นว่าไปกันแบบ ไวๆนะครับผมเพราะว่าก็จะรีบไลฟ์แล้วก็จะรีบอัปโหลดเผื่อเพื่อนๆท่านใด ที่ว่าทำงานอยู่อะไรอย่างเงี้ยตอนเย็นก็จะได้มากด ดูย้อนหลังนะครับผมคลิปทุกคลิปผมไม่มีลิขสิทธิ์นะครับผมเพื่อนๆสามารถนำไปแชร์ แชร์ข้อมูลแชร์ไปในกลุ่มต่างๆแชร์ไปหน้าเฟซแชร์ไปหาเพื่อนแชร์ไปให้คนนู้นดูคนนี้ดูอนุญาตนะครับผมอนุญาตนะครับผมแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องขึ้นอยู่กับความจริงนะการแชร์การอะไรเพื่อนก็ดูด้วยว่าเราแชร์ไปถูกคนไหมไปอะไรไหมก็ดูนิดนึงนะครับผม ก็วันนี้ก็มานำเสนอพร้อมกับอ่าเปิดให้บูชาเหมือนเดิมนะเพื่อนเปิดให้บูชาเหมือนเดิมนะครับผมอ่าจุดแรกเลยเพื่อนๆไปเลยจุดแรกเลยนะใครมีนะ ใครมีนำมาเทียบเลย นำมาเทียบเลยนะครับผมเหรียญกลมรุ่นสองนะครับผมปีห้าสี่ อ่าการจัดสร้างเอาเอาการจัดสร้างก่อนนะเพื่อนๆการจัดสร้างนะครับผมก็ เป็นรุ่นสร้างโบสถ์นะครับผมจะเป็นรุ่นเดียวกับปีห้าสามที่ว่า อี พี ที่แล้วครับผมสวัสดีครับผมอ่ารับชมไปพร้อมๆกันนะครับผมใครที่มีนะมีนำมานำมา อ่านำมาเทียบดูกับผมในตอนนี้ เดี๋ยวก็ ครับผมขอบคุณครับผมแล้วก็ การสร้างรุ่นนี้ที่ว่าผมบอกว่า ทำไมผมถึงชอบอ่าไลฟ์สดวัดหนองนกแก้วเพราะว่าการสร้างจำนวนเหรียญแล้วก็ ปริมาณของเหรียญที่สร้างแล้วก็ เขาเรียกอะไรนะเป็นพิมพ์พิมพ์แต่พิมพ์หลังมารพิมพ์ยันแต่รุ่นเนี้ย เป็นเหรียญกลมแล้วสร้างแค่เนื้อเดียวนะเพื่อนๆ สร้างแค่เนื้อเดียวคือว่าเนี่ยเนื้อกระไหลทอง เหรียญกลมกระไหลทองนะเพื่อนๆจำไว้วัดหนองนกแก้วปีห้าสี่รุ่นสองมีเหรียญกลมอย่างเดียวนะเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆไปเจอเหรียญโล่ ปีห้าสี่วัดหนองแก้วไม่มีนะครับผมหลังยันก็ไม่มีนะครับผมอ่าวัดหนองนกแก้วมีเหรียญเดียวนะครับผมอ่ารุ่นเดียวปีนี้นะสร้างเหรียญกลม อ่ารุ่นเดียวหลังหนุมาน จำนวนการสร้าง อ่า สองหมื่นเหรียญนะครับผม สองหมื่นเหรียญอันนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณข้อมูลดีๆจากผู้สร้างนะครับผมผมก็ขออนุญาตท่านแล้วก็ขอเอ่ยชื่อนะครับผมพี่สอทอนะครับผมพี่สอทอที่ แถวแถววัดหนองตะแก้วนะครับผมเอ่ยแบบพี่สอทอนะครับผมท่านได้ให้ข้อมูลแล้วก็ผมก็ได้ศึกษาทุกเรื่อง เกี่ยวกับวัดหนองตะแก้วแล้วก็นำมาเสนอพร้อมกับแบ่งปันให้เช่าบูชานะครับผมจุดแรกที่ผมจะให้ดูนะเพื่อนๆ อ่าขอบขอบนะเพื่อนๆผมไม่ชี้นะเหมือนเดิมเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะอ่าวาดใช้การวาดเพราะว่าเกจิทุกเกจินะครับผมนายเทิงพระเครื่องไม่ชี้ จะไม่ชี้นะครับผมเพราะว่าผมนับถืออ่าก็ทุกเกจิแล้วครับผมที่ว่าผมนำมาไลฟ์สดหรือว่านำมาบอกตำหนิพิมพ์ทรงผมจะไม่ชี้นะครับผม อ่าเพราะว่าผมนับถือผมไม่กล้าครับผมก็จะใช้การวาดเอาก็ขอบคุณ FC นะที่แนะนำมาตอนแรกผมก็ไม่รู้จะนำเสนอยังไงดีก็มี FC ท่านหนึ่งแนะนำมาบอกอ่าพี่เทิงวาดเลยว่าไม่เป็นไรใช้วาดเอาผมก็ จะใช้กระดาษแล้วก็วาดเอานะครับผมผมจะส่งให้แล้วก็พร้อมกับอ่า บอกตำหนินะครับผมขอบหน้าหลังนี่คือว่าขอบยกนะครับผมขอบเหรียญนะเพื่อนๆขอบเหรียญจะยกนะทั้งหน้าทั้งหลังนะ ยกอ่าจะยกขอบยกนะขอบยกสูงหน้าหลังนะเพื่อนๆอ่าผมจะไม่บอกหมดนะรายละเอียดเพราะว่าถ้า ใครที่ว่าอยากรู้จริงๆหรือว่ามาเช่าหาบูชากับผมไปผมก็จะบอกนะครับมีจุดตายเลยจุดตายจุดจ่ายตังค์เยอะแยะแต่ถ้าผมบอกหมดนะว่าก็เหมือน คนน่ะเพื่อนๆเข้าใจไหมคนที่คิดจะลอกเลียนแบบหรือคิดจะทำ คือว่าตอนนี้ไม่มีเก๊นะเพื่อนๆเพราะว่าเหรียญคือว่า ถ้ายังไม่มีคนนำมาไลฟ์สดนำมาเสนอโดยเฉพาะตอนนี้ รุ่นไหนที่ว่าผมนำไลฟ์สดนำเสนอไปก็มักจะคนจ้องจะทำยังไงเขาก็ทำอยู่วันนึงค่ำนะเพื่อนๆก็เอาเป็นว่า ผมมาไลฟ์สดเพื่อเป็นภูมิคุ้มกันเป็นแนวทางในการเช่าหาบูชานะเพื่อนๆของผมช่วงนี้ไปตั้งแต่สิบห้าถึง อี พี สิบห้าถึงยี่สิบนี่คือว่า วัดหนองตะแก้วอย่างเดียวนะเพื่อนวัดโคสิตรอหน่อยนะเพื่อนๆ FC ถามมาเยอะเลยมีครับมีครับพระมีพระมีเดี๋ยวจะนำมาเสนอ การดูตำหนิไม่ว่าจะเป็นรูปถ่ายไม่ว่าจะเป็นเหรียญผมมีผมศึกษาข้อมูลอาจจะแบบเอาแค่พอเข้าใจนะเพื่อนแต่จะเอา เจาะลึกแบบวัดหนองตะแก้วผมบางทีผมก็ไม่มีเวลานะครับผมเอาแค่พอแบบเพื่อนๆไปเช่าหาแล้วไม่โดนเก๊ก็โอเคนะเพื่อนๆนะเอา จุดแรกนะเพื่อนๆจุดแรกเพื่อนๆดูดูดูอ่า ที่ เพื่อนๆดูตรงนี้ดู เดี๋ยวเดี๋ยวผมขยับกล้องแป๊บหนึ่งนะเพื่อน ดู เพื่อนดูที่บริเวณผมขอใช้อ่าศัพท์แบบชาวบ้านเลยนะครับผมบริเวณใต้คางใต้ลำคอเนี่ยเพื่อนเห็นไหม อ่า จะมีจุดอ่ากลมๆเลยเนี่ยเพื่อนเห็นไหม นี่นะ กลมๆเลยเนี่ยจุดหนึ่งเนี่ยระหว่าง คออ่ะตรงกลางอ่ะเห็นไหมเพื่อนมีจุดหนึ่งนะจุดแรกเป็นเม็ดกลมๆเลยนะเพื่อน ต้องเด่นนะต้องธรรมชาตินะเพื่อนอ่าเป็นเม็ดกลมๆนะจุดแรกนะ อ่า เนี่ยเพื่อนเคปไปเลยจุดแรกนะใต้คางหนึ่งแล้วก็เลื่อนลงมาอีกนิดนึงเนี่ยขึ้นมาเนี่ย เพื่อนจะเห็นนะเนี่ย อ่าตั้งแต่หัวไหล่ท่านนะอ่าซ้ายมือเราหัวไหล่ขวาของอ่าท่านของหลวงพ่อเนี่ยตั้งแต่หัวไหล่ไม่จะเป็นกล้ามมัดกล้ามเลยนะเพื่อนแบบนูนนูนเด่นเนี่ยเดี๋ยวผมจะตะแคงให้เนี่ยเพื่อนเห็นไหม ตะแคงส่องให้ดูเนี่ย เนี่ยจะเป็นแบบเป็นกล้ามเนื้อชัดเจนเลยนะเพื่อนชัดเจนเลยนะเห็นไหมนูนกลมนะหัวไหล่กล้ามเนื้อแขนนะครับผมเนี่ย ข้างซ้ายเรานะครับผมข้างซ้ายเรานี่นะ จุดที่สองดูดูให้มันเด่นชัดนะเพื่อนๆนูนนะนูนเยอะนูนนูนเยอะเลยเนี่ยเนี่ยเนี่ย เนี่ย จุดที่สองนะอ่าจุดที่สาม ก็เสริมนิดนึงก็ดูอ่าเม็ดตาท่านอ่ะเม็ดเม็ดตานั้นจะเป็นเม็ดกลมอ่ะเพื่อนเม็ดกลมเลยเม็ดกลมสองสองข้างนะครับดูเม็ดตานะ อ่าเม็ดตาเพื่อนดูก็จดจำจดจำอ่าตำหนิพิมพ์ทรง การเช่าหาบูชาจะได้อ่าไม่โดนของเก๊นะครับเพื่อนแต่ว่าอ่าตอนนี้ผมยังไม่เจอนะครับของเก๊ของแท้ก็หายากอยู่แล้ว ผมตอนตอนนี้ผมมีมีหลุดจองมาสองเหรียญคือว่านัดกับ FC ไว้ถ้าว่าหลังจากวันที่สิบ สิบหรือว่าอะไรเนี่ยก็ผมก็ เขาอนุญาตให้ผมนำอะไรได้คือว่าเขา คงหมุนเงินไม่ทันนะนี่ก็มีอยู่สามเหรียญเพื่อนๆท่านใดที่พร้อมจะเช่าหาบูชาไปถ้าสะสม สามารถสะสมแบบทุกรุ่นอย่างละเหรียญของวัดหนองตะแก้วผมว่าดีมากเลยผมก็จะหามาสะสมไว้ก็จะหามาแบ่งปันรุ่นไหนหมดอะไรหมดเนี่ยผมก็จะรีบไปหามาให้นะครับผมตัวหนังสือชัดเจนนะเพื่อนๆ อ่าก็เบสิกนะครับผมขอบพื้นเหรียญตึงขอบยกสูงอ่าดูความคมชัดไม่เบลอไม่ตื้นนะเพื่อนๆรุ่นนี้นะเหรียญกลมนะตัวหนังสือชัดแบบนี้นะชัดแบบนี้เลยอ่า เอามาจุดที่สามจุดที่สามเพื่อนๆดูที่คำว่าหลวงนะครับดูหอหีบ หอหีบจะมีเนื้อเกินตรงตรงหัวกลมๆหน่อยเพื่อนเห็นไหมอ่านี่ชัดเจนแล้วเนี่ย เพื่อนก็เคปไว้เคปหน้าเคปหน้าจอไว้เนี่ย จะมีเนื้อเกิน ตรงหอตัวกลมข้างหน้านะเพื่อนอ่าเห็นไหมนั่นแหละ มีเนื้อเกิน อ่า สามสี่ตำแหน่งนี้ก็โอเคแล้วนะเพื่อนๆ หูหูด้านหน้าก็ปกตินะไม่มีรอยไม่มีอะไรเพื่อนแต่บางทีก็การผ่านการใช้งานก็อาจจะมีรอยมั่งอะไรมั่งด้านหลังดู ความคมชัดนะครับผมอ่าเพราะว่าจุดอื่นก็มีเนี่ยขอบก็จะยกยกไม่สูงเท่าด้านหน้านะครับผมเนี่ยขอบยกเพื่อนก็อ่านเลยเนี่ยรุ่นสร้างโบสถ์เนี่ย วัดหนองตะแก้วเนี่ยนะครับผมข้างหลังต้องแบบนี้นะเนี่ยพศจะอยู่ด้านบนนั้นเพื่อนถ้าอยู่ด้านล่างอยู่ด้านข้างหรือว่าอยู่ตรงไหนนี่ไม่ใช่นะวัดหนองตะแก้วต้องแบบนี้สองห้าห้าสี่นะครับปีห้าสี่นั่นเพื่อน ข้างหลังคือรุ่นนี้มีอ่าหลังหนุมานอย่างเดียวเพื่อนอ่าหลังยันไม่มี อ่าหลังยันเดี๋ยวมีอ่ารุ่นไหนปีไหนผมก็จะนำมาเสนอนะครับผมด้านหลังก็ดูความคมชัด เป็นหลักแค่นี้นะครับผมการเน้นด้านหน้าเป็นหลักก็จุดข้างหลังก็จะให้สังเกตที่หูนะครับผมหูเหรียญเนี่ยหูเหรียญจะเป็นลักษณะแบบยับยับหรือว่ารอยทับรอยปั๊มแบบนี้ทุกเหรียญนั่นเพื่อนทุกเหรียญจะแบบนี้แล้วก็ปิ้นเยอะนะเพื่อนปิ้นเยอะ เนี่ยประมาณนี้จำลักษณะรูปร่างลักษณะของหูแบบนี้นะเพื่อนเนี่ยเนี่ยเพื่อนเอาเคปไปเลย อ่าเคปไว้อ่าเพื่อนเคปไว้แบบนี้นะอ่า ก็จะประมาณปิ้นเยอะๆแบบนี้อ่านี่นะครับผมอ่าเพื่อนเคปไปเลยอ่ามาดูอีก ที่ว่าผมเอาเหรียญอ่าเป็นเลี่ยมมาแล้วเนี่ยเพื่อนจะได้สังเกตง่ายๆไงอ่าอันนี้ก็ดูเห็นไหมเพื่อนดูตำแหน่งเดิมคอเป็นเม็ดเห็นไหมเพื่อนอ่าตรงคอกลางคอใต้คางท่านอ่ะเป็นเม็ดอ่าเม็ดตาท่านกลมอ่าเห็นไหมเหมือนกันนะหัวไหล่แขนนูนเด่นชัดนี่นะเพื่อน แล้วก็มาที่หอหีบเนี่ยเห็นไหมเพื่อนเห็นไหมเหมือนกันมีอ่า เป็นเนื้อเกินเป็นติ่งเนื้อเป็นเส้นขีดอ่าเส้นแตกเส้นขีดแล้วแต่เราจะเข้าใจนั่นเพื่อนอ่าเนี่ยนะเหมือนกันนะครับอันนี้เหรียญที่สองนะอ่าข้างหลังก็เหมือนกันถ้าเกิดอยู่ในกรอบเนี่ยเพื่อนเพื่อนจะได้ดูได้เนี่ยเพื่อนก็ดูเนี่ยดูความคมชัดเนี่ยเห็นไหม วัดหนองตะแก้วเนี่ยพศอยู่ด้านบนนั่นเพื่อน เพื่อนดูพศเอาเนี่ยสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่เนี่ยหูเหมือนกันเห็นไหมเพื่อนปิ้นเยอะขอบเหมือนรอยขอบยับเนี่ย ดูได้อันนี้ดีนะเลี่ยมพลาสติกก็โอเคเราเอามามาดูมานำเสนอได้เนี่ยเห็นไหมเพื่อน ขอบเหมือนกัน ปิ้นเยอะ อ่าอ่าดูอีกเหรียญหนึ่ง เหรียญหนึ่งก็เหมือนกันนะครับอ่าอันดับแรกอ่าดูเม็ดตาก่อนก็ได้เม็ดตาท่านนะเม็ดตาท่านอ่ากลมเป็นเม็ดนี่นะเพื่อน อ่าใต้คออ่าเป็นเม็ดอันนี้เด่นเลยชัดเลยนี่ กล้ามเนื้อหัวไหล่แขนนูนเด่นชัดอ่า แล้วก็มาหัวหีบอ่าเห็นไหมเพื่อนเห็นนะ หอหีบอ่ามีเนื้อเกินตรงข้างหน้านะคำว่าหอหีบนะ อ่าข้างหน้าหลวงพ่อกวย ชุตินทะโลนะครับผมวัดโคสิตารามแต่ว่าอันนี้อันนี้คือว่ามันเป็นโลโก้ประจำของหลวงพ่อกวยอยู่แล้วคือว่าด้านหน้าอย่างเงี้ยต้องเป็นแบบนี้แต่ว่าวัดหนองตะแก้วสร้างนะครับผมข้างหลังอ่า ข้างหลังเหมือนกันหูปิ้นเยอะดูแบบนี้ก็ได้เพื่อนดูหูปิ้นเยอะหูจะปิ้นเยอะเนี่ย คือว่าถ้าอยู่ในกรอบเพื่อนจะดูยังไงเนี่ยพศด้านบนนะเนี่ยเหมือนกันหมดข้างหลังหนุมาน คมชัดนะครับผมนี่หลังหนุมานคมชัด รุ่นสร้างโบสถ์วัดหนองละแก้วอ่าเห็นเพื่อนๆนะ จะได้การเช่าหาบูชาจะได้เป็นไปแนวทางเดียวกันขอบนะครับผมเพื่อนๆก็ขอบก็เหมือนเดิมอ่าตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อย ขึ้นมาขอบตัดเบสิกนะครับผมเพื่อนต้องเข้าใจเหมือนเดิมนะเหมือน อี พี ที่แล้วที่ผมบอกนะเหรียญนี่คือไปปั๊มก่อนแล้วก็มาชุบนะครับผม ทำให้ขอบจะใสเงา รอยตัดรอยอะไรบางทีถ้าว่าเก็บรักษาดีๆนะเพื่อนๆจะไม่เห็นนะจะไม่เห็นรอยถ้ายิ่งยิ่งถ้าเจอแบบชุบหนานะอ่า ชุบหนานั่นเพื่อนจะเป็นแบบเงา ใสเลยนะเพื่อน อ่า อันนี้ก็ ส่องให้ดูจะประมาณนี้นะเพื่อนเหมือนกันเหมือนกันหมดทุกเหรียญแต่สองเหรียญนั้นมันเลี่ยมพลาสติกไงเพื่อนผมก็ไม่ได้แกะนี่อีกด้านหนึ่ง ก็ดูเอาเป็นแนวทางนะเพื่อนๆเนี่ยเนี่ย เหรียญกระไหลทองชุบนะเพื่อนเนี่ย นี่ รอยหูรอยอะไรเนี่ยประมาณนี้ปิ้นเยอะเพื่อนดูดูหู จะเอียงไปข้างหน้าหรือไม่เอียงแล้วแต่คือดูรอยปิ้นแล้วก็ตำหนิที่ผมบอกนะเพื่อนๆหนึ่งเม็ดตาทีนี้มา ชัดๆอ่าดู การดูด้านด้านหน้านะเพื่อนด้านหน้าบางที <coughs> เนี่ย บอกเพื่อนเนี่ยเห็นไหม หู เม็ดตาโอเคแล้วนะเม็ดตาเม็ดตาแล้วก็ไหลแล้วก็เนี่ยกลมๆจุดกลมๆ จุดกลมๆใต้คอนั่นเพื่อนดูดูเลยจุดกลมๆอ่า ใต้คอเห็นไหมนี่ จุดกลมเราหัวไหล่ โหนกนูนสูงเด่นหัวไหล่กล้ามมาแขนนี่นะครับผมแล้วหอหีบก็จะลักษณะนี้นะครับผม จะเป็นเนื้อบางเหรียญก็ชนขอบบางเหรียญก็ไม่ชนขอบอันนี้ไม่ต้องจำคือว่าให้มี เนื้อเกินเนื้อเกินมาแบบนี้นะครับผมส่วนมากตำหนิเพื่อนดูแค่นี้ให้อยู่ด้านหน้าครับ ส่วนด้านด้านหลังก็ ดูหูนะครับหูปิ้นเยอะขอบตั้ง ขอบคือว่ายกสูงตั้งนะครับผมด้านหน้าจะสูงกว่าด้านหลังนะเพื่อนๆอ่า คือว่าปีนี้เข้าใจง่ายนะครับผมอ่าปีห้าสี่ ไม่เยอะไม่ซับซ้อนนั่นเพื่อนไม่เยอะไม่ซับซ้อน เพราะว่าเหรียญก็ อ่าวาระการปลุกเสกก็ เอาเกจินั่นเพื่อนเกจิบางทีก็ผมก็จะเอ่ยบางทีเอ่ยไม่หมดเอ่ยก็เอาเป็นว่าเกจิหลักๆก็สายลูกศิษย์ของท่านแล้วก็เกจิเขตอ่าอ่าใกล้เคียงก็ผมก็เอาหลวงพ่อพาเนี่ยหลวงพ่อพาหลวงพ่อเกาะเนี่ยเป็นลูกศิษย์อ่าของท่านหลวงพ่อของหลวงพ่ออ่าท่านจะมาร่วมปลุกเสกให้หรือ วาระไหนที่ผมเคยเอ่ยไปส่วนมากก็วัดโคสิตก็ จะปลุกเสกรุ่นไหนส่วนมากวัดหนองตะแก้วก็จะนำวัตถุมงคลไปร่วมปลุกเสกบ้างเป็นบางวาระนั้นเพื่อน ส่วนมากก็ เกจิ ที่ปลุกเสก ดังๆ ก็รุ่นเดียวกับที่ว่าปลุกเสกสมเด็จสมอเก้านั้นเพื่อนสมเด็จสมอเก้าก็จะมี หลวงพ่อรวยหลวงพ่อเพิ่มหลวงพ่อพูนหลวงพ่อเกาะหลวงพ่อพ้าเป็นลูกศิษย์ของท่านนะครับผมเพื่อนก็ จดจำเหรียญสร้างแค่สองหมื่นสองหมื่นเหรียญนี่ผมว่าผมไม่เจอเลยนะเพื่อนผมก็หานะรุ่นนี้เนี่ยผมเพิ่งเจอสามเหรียญเนี่ยเพื่อนสี่เหรียญปล่อยให้ FC สระบุรีไปองค์หนึ่ง ผมไม่ค่อยเห็นเนี่ยผมก็เลยรวบรวมให้ได้เยอะที่สุดแล้วก็นำข้อมูลที่ว่าตำหนิตรงไหนที่ว่าดูแล้วมันมีเหมือนกันทุกเหรียญแล้วก็ไม่ใช่เป็นตำหนิธรรมชาตินะเพื่อนเขาเรียกตำหนิที่ว่าเกิดจากบล็อกจากพิมพ์ คือว่าปั๊มมาเนี่ยคือว่ายังไงสองหมื่นเหรียญเนี่ยมันไม่พลาดหรอกมีหมดทุกเหรียญ ขึ้นอยู่กับ เหรียญมันจะชนขอบหมายถึงตรงหอหีบนะผมแล้วก็ตรงอื่นนะเพื่อนก็ดูเน้นๆดูเอา วันนี้ก็เหมือนเดิมเพื่อน การเช่าหาบูชาวันนี้นะสามเหรียญนะแต่รุ่นนี้กรอบผมไม่มีนะเพื่อนกรอบไม่ไม่ไม่มีไม่มีไม่มีนะครับเพื่อนๆอ่า ผมก็ถ้าเหรียญผมเอางี้ดีกว่าราราคานะแปดร้อยถึง หนึ่งพัน บาท เหรียญสวยไม่สวยอ่าเพื่อนๆโทรมาส่วนมากผมตั้งราคาไว้ขนาดเนี้ย FC ทุกท่านที่ว่าเคยเช่าหาบูชากับผมไปนะเขารู้ ส่วนมากไม่ได้หรอกต่อแต่ผมอันไหนผมให้ได้ผมก็ให้ได้ให้ได้ผมก็ให้นะครับผมเพราะว่าผม คิดว่าผมมาทำตรงนี้ แบ่งปันดีกว่าเพื่อนคนไหนที่ศรัทธาหรือว่าอยากจะได้จริงๆอ่านี่นะ หลังจากจบไลฟ์สดนี้เพื่อนโทรมาเลยโทรมาจองไว้ก่อนก็ได้หรือว่าอะไรนี้ก็ได้โทรมาพูดคุยกันอ้าวผมตั้งไว้ที่ หนึ่งพัน แล้วกันเพื่อนตั้งไว้ที่เหรียญละ หนึ่งพัน บาท ส่วนใครสนใจหรือว่าอะไรยังไงอ่าโทรมาสอบถามได้ ไอเหรียญละ หนึ่งพัน อย่างผมตั้งไปเหมือนเหรียญลูกแรก สามพัน ห้าพัน หรือห้าร้อย สี่ร้อย ผม อ่าบางท่านโทรมาต่ออย่างงู้นอย่างนี้คุยต้องการศรัทธาจะนำไปบูชาจริงผมก็ให้ ผมว่าถ้าคือว่า ราคาของผมนะมันจะขึ้นอยู่กับเวลาที่ผมได้เหรียญมาคือว่าผมไปรอบนึงหรือว่าหารอบนึงหรือว่า กรรมการส่งมาให้หรือว่า FC ส่งมาให้ส่งรูปให้ดูแล้วผมก็จะเช็คตามรูปนะครับผมว่าแท้เงี้ยผมก็จะให้ส่งมาผมก็อาจอาจรับเช่านะครับผมทุกผม อ่าประกาศไว้เลยอ่าวัตถุมงคลของอ่าหลวงวัดหนองตะแก้วนะครับผมวัดหนองแก้วหลวงพ่อกวยชุตินทโลผมรับเช่าบูชาตั้งแต่รุ่นแรกถึงปีหกสามเลยครับปีหกสามนี่จะมีรูปอย่างเดียวนะครับผมรูปก็ประมาณนี้นะครับผมเนี่ย เนี่ยอันนี้คือรูปปีหกสามนะผมก็มีจำหน่ายอันนี้บานละร้อยห้าสิบเพื่อนๆเช่าไปเยอะหลายท่านแล้วอ่าก็เจอประสบการณ์ดีๆเยอะนะครับผมแต่ผมก็ไม่พูดนะครับผมก็คือว่าเช่าไปแล้วก็ดีนะครับผมเนี่ยเป็นรูปถ่ายรุ่นเดียวของวัดนะเพื่อนๆ ที่มีการการันตีจากวัดแล้วก็ได้ไปขอ ที่วัดเป็นการขอในเชิงแบบขอในทางวาจากับพระอาจารย์ พระอาจารย์วัดโกสิตารามนะครับผมก็ได้นำมาจัดจำหน่ายเพื่อสร้าง มันเป็นรุ่นข้างหลังจะเป็นตาวัดสีดำสีเดียวเดี๋ยวเดี๋ยวผมก็จะนำเสนอการดูเม็ดสีการดูอะไรเดี๋ยวเดี๋ยวเพื่อนๆค่อยติดตามไปทีละ อี พี อี พี อี พี ผมจะไล่ไปตอนนี้ก็อยู่ที่เหรียญกลมอยู่แต่วัดวัตถุมงคลอ่ะมันจะมี อี พี หนึ่งอ่ะที่ว่าผมรวมไป อี พี ที่เก้าหรือสิบเอ็ดน่ะที่ว่ารวมตั้งแต่รุ่นแรกถึงรุ่นรุ่นสุดรุ่นล่าสุดคือปีหกสามคือรูปเนี้ยเพื่อนสนใจองค์ไหนหรือว่า ต้องการจะเช่าหาบูชารุ่นไหนเพื่อนๆทักมาเลยถ้าไว้ก็คือว่าโทรมาเลยนะเบอร์ศูนย์หกหนึ่งเนี่ยศูนย์หกหนึ่ง สองศูนย์เก้า สามแปดสี่เก้า เบอร์โทรกับไลน์ไอดีไลน์อันเดียวกันอ่าถ้าเพื่อนอยากจะได้รูปได้อะไรก็เพื่อนก็ทักไลน์มาแต่ส่วนมาก เอฟ ซี ผมอ่าเขาจะโทรโทรมาโทรมาจองไว้โทรมาสั่งไว้แล้ววันไหนพร้อมก็ก็ให้ส่งไปปลายทางก็มีนั่นเพื่อนถ้าเพื่อนๆท่านใด ไม่สะดวกในการโอนบางท่านก็อยู่กลางไร่กลางนาบางท่านอยู่กับสวนอยากจะได้พระไปอะไรเงี้ยแต่ว่าขนส่งเคอรี่ก็ของผมเคอรี่อย่างเดียวนั่นเพื่อนอ่าการจดส่งการอะไรค่าส่งค่าอะไรมันก็จะแพงแต่ว่าเพื่อลูกค้าเพื่อลูกค้าแล้วก็ เอฟ ซี ของผมนะผมจัดสิ่งดีๆนำเสนอสิ่งดีให้เพื่อนๆอยู่แล้วครับผมอ่าอันนี้ก็เหรียญนี้ก็รู้นะก็เปิดไว้ที่เหรียญละหนึ่งพันแหละแต่ว่าต่อรองได้เพื่อนๆก็มาต่อรองหรือว่า มาพูดคุยกันผมรับผมรับเช่าด้วยแล้วก็ให้เช่าด้วยอ่าเพื่อนๆเอางี้นะ ส่วน ที่ว่าเด่นๆหลักๆเลยอ่าสมเด็จสมอเก้าตอนนี้ ราคาพุ่งพุ่งทุกวันแต่ผมก็พยายามจะ อ่ายังไงอ่ะจะ ล้างราคาหรือว่าจะ อ่า คือว่า ดันคือว่าตอนนี้มันไปไกลแล้วครับผมเพราะว่าคนเช่าไปประสบการณ์โอ้โหเยอะแยะคนนู้น เล่าโทรมาเล่าให้ผมฟังแต่ว่าผมก็ยังไม่นำเสนอนะก็คือว่าเอาเป็นว่า บ้านหนึ่งหลัง ผมเอางี้กว่าบ้านหนึ่งหลังควรที่จะมีสมเด็จสมอเก้าหนึ่งชุด เอาไปไว้บูชากราบไหว้เพื่อเป็นสิริมงคลอ่าผมว่าดีที่สุดเลยเพื่อน การเช่าหาบูชาก็ โทรมาก็ผมก็ ราคาก็ตามเพจทั่วไปนะครับผมพิมพ์ใหญ่ห้าร้อยพิมพ์กลางสองร้อยห้าสิบ พิมพ์เล็กหนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยห้าสิบอ่าก็เป็นชุดก็แปดร้อยห้าสิบรวมส่งอ่าก็อีกห้าสิบบาทเป็นเก้าร้อยผมก็พยายามจะอ่าทำราคาไม่ให้เกินพันแต่ตอนเนี้ยทางอื่นเพจอื่นอ่าเขาก็ เขาบางบางเพจบางช่องเขาได้มาแพง ต้นทุนเขาสูงเขาก็อาจจะขยับไปชุดละเป็นพันพันกว่าพันห้าก็มีนะที่ว่าผมผมเห็นนะเขาก็ ปล่อยได้เขาก็ขายได้เพราะว่าคน ที่ว่าศรัทธานะที่ว่าเห็นเห็นแล้วนะที่ว่าเขาศรัทธานะเขาเช่าไปแล้วเขาชอบแล้วเป็น พิมพ์ที่ว่าเออมันสวยอ่ะลิ่งเอาไปใส่กรอบเลี่ยม ก็โอเคของผมคือว่าผมมีตลอดนะครับผม สมเด็จสมอเก้านะเป็น เป็นวัตถุมงคลที่ทำให้รู้จักวัดหนองตะแก้วนะครับผมแล้วก็พิธีการปลุกเสก เกจิอาจารย์โอ้โหมีแต่ระดับระดับเข้มขลังนะครับผมเป็นสายลูกศิษย์ของหลวงพ่อกวยด้วยแล้วก็ ในพื้นที่จังหวัดใกล้เคียงด้วยนะครับผมก็ผมก็มีไลฟ์สดมีอะไรเพื่อนๆก็ไปย้อนดูได้นะครับผมก็เป็นอะไรที่ว่าต้องชั่วโมงนี้นะเพื่อนๆอ่ะชั่วโมงนี้อ่าบ้านไหนไม่มีรีบจัดหาไว้ซะก็ไม่จำเป็นต้องมาเช่าหาบูชาที่ผมนะครับผมเพื่อนๆท่านใดสะดวกทางไหนช่องไหนตามแผงก็มีหรือว่าตามเพจช่องนู้นช่องนี้อ่าก็ถ้าเขาการันตีตำหนิพิมพ์ทรงก็ดูไล่ดูจากคลิปผมผมก็ไล่เลี้ยงให้ดูแล้วนะครับผมแต่สำหรับการเช่าหาของผมนะครับผมวัดหนองตะแก้วนะผม ผมการันตีรับประกันแท้ ไม่แท้ธรรมดานะแท้ยันโลกแตกก็คือว่าแท้ตลอดชีวิตคือว่าสามารถแบบว่าไปเช็คที่ไหนได้เลยอ่าผมกล้าเลยนะวัตถุมงคลทุกชิ้นของวัดหนองตะแก้วผมขอพูดว่าผมกล้ารับประกันเพราะว่าข้อมูลผมมีข้อมูลผม ผมเป๊ะครับอ่าข้อมูลผมคือว่าผมค้นคว้าหาหาหาเรื่อยน่ะคือว่าข้อมูลตรงนี้ข้อมูลตรงนี้แล้วก็ทางวัดด้วยทางกรรมการด้วยทางพี่สอทอด้วย ก็คุยกันหลายๆฝ่ายก็ทำให้แบบว่าเออข้อมูลตรงกันแล้วก็มีบันทึกมีการจัดสร้างจริงอะไรจริงก็นำมาเสนอให้เพื่อนก็พร้อมกับการเช่าหาบูชานะครับผม ก็เอาเป็นว่าเพจไอ้ไม่ใช่เพจ วันนี้ ก็ขอจบการไลฟ์สดแต่เพียงเท่านี้นะเพื่อนเพื่อนท่านใดสนใจนะรีบกดมีแค่สามเหรียญนะครับผมมีแค่สามเหรียญอ่าปีรุ่นสองปีห้าสี่ เพื่อนๆท่านใดสนใจก็สามารถไปกดชมย้อนหลังได้แล้วก็โทรมาติดตามก็ขอบคุณนะครับผมเพื่อนๆท่านใดที่เข้ามายังไม่ได้กดติดตามนะก็ กดติดตามไว้ก็ขอฝากเนื้อฝากตัวไว้สักหนึ่งช่องเล็กๆช่องนายเทิงพระเครื่องนะครับผมเพื่อเป็นแนวทางในการเช่าหาบูชาพระเครื่องวัตถุมงคลของวัดหนองตะแก้ว จังหวัดสุพรรณบุรีนั่นเพื่อนอ่าเป็นอ่าเป็นต้นสมอที่ว่าท่าน หลวงพ่อกวยท่านไป ปลูกไว้ตั้งแต่พรรษาที่สิบเอ็ดนั่นเพื่อนเพื่อนๆท่านใดเออเข้ามาแล้วก็กดติดตามไว้จะมีการแจ้งเตือนไปที่โทรศัพท์ของท่าน ก็วันนี้ก็เหนืออื่นสิ่งใดนะครับผมสไตล์ในเทิงพระเครื่องก็ คำพูดใดวาจาใดกิริยาใดหรือว่ามันดูแล้วฟังแล้วไม่ดีหรือว่า ผิดไปจาก ข้อมูลความจริงแต่ข้อมูลนี้เกี่ยวกับวัดหนองละแก้วมันร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่แล้วครับสำหรับผมแต่ว่าอาจจะมีวาจานิดๆหน่อยๆที่ว่าพูดไปบางทีมันฟังแล้วดูไม่ดีกับผม นายเทิงพระเครื่องก็ต้องขอ กราบขออภัยมาณที่นี้ด้วยสำหรับข้อมูลเพื่อนๆท่านใดที่มีที่จะแนะนำที่จะนำเสนอให้ผมปรับปรุงหรือว่าข้อมูลตรงนี้ตรงนั้นไม่ถูกต้องนะผมยินดีรับเหมือนเดิมนะเพื่อนเรามีอะไรเรามาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันดีกว่าเพื่อการเช่าหาบูชาพระเครื่องมันจะได้เป็นในแนวทางเดียวกัน เราจะได้ไม่ต้องไปหลงทางนะเพื่อนดูคลิปนายเทิงแล้วไปเช่าได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับผมสำหรับ อี พี ที่สิบหกนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับสวัสดีครับเพื่อนๆสวัสดีครับ